สวัสดีครับ วันนี้ผม นายเกรียงศักดิ์ทองทา นักศึกษาแผนกช่างอิเล็ก ปีปวชชั้นปวสปีที่สองนะครับ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ เครื่องนับคนเข้าออกในห้องสมุดนะครับ โดยเครื่องนับออกเครื่องนับคนเข้าออกในห้องสมุดเราจะมีสามส่วนด้วยกันคือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่หนึ่งนี่จะเป็นส่วนควบคุมนะครับ จะมีภาคจ่ายไฟและ เซ็นเซอร์ตัวรับอินฟราเรดอยู่ด้านในของตัวนี้นะครับ และตัวนี้ จะเป็นตัวส่งอินฟราเรด ให้กับตัวรับอินฟราเรด และตัวนี้จะเป็นตัวแสดงผลนะครับ โดย ด้านหน้านี้จะมีที่เสียบขั้วอะแดปเตอร์กับสวิตช์ไฟนะครับ โดยเมื่อเราเปิด สวิตช์ไฟนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ โดย แอล อี ดี นี้จะเป็นตัวแสดงสถานะว่า เมื่อเราเปิดไฟอ่ะ ถ้ามีไฟเข้ามา จะทำให้ แอล อี ดี ติดแสดงว่าเครื่องนี้ทำงานแล้วนะครับ โดยครั้งแรกเราจะต้องปรับปุ่มเคลียร์หน้าจอนะครับ ให้ ตัวแสดงผลทาง คนเข้าและคนออก ให้เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ก่อนนะครับ โดย จะมีสาย ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่าง ภาคแสดงผลกับ ภาคควบคุมนะครับ โดยการโดยการเราจะจำลองการทำงานอย่างนี้นะครับ โดยเราจะให้ตุ๊กตานี่แสดงเป็นจำนวนคนนะครับ เมื่อมีคนเดินผ่านมานะครับ เซ็นเซอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ จะติดนะครับ โดยที่ แอล อี ดี หนึ่งติดแสดงว่าเซ็นเซอร์หนึ่งทำงานนะครับ แล้วผ่านไปที่ แอล อี ดี สอง ก็จะ ทำให้ แอล อี ดี จะทำให้นับคนเข้านะครับ โดยแสดงจำนวนว่ามีคนเข้าหนึ่งคนนะครับ และเมื่อมีคนออกแสดง เมื่อมีคนออกนะครับ เซ็นเซอร์ตัวที่สองจะทำงานก่อนโดย แอล อี ดี ดี หนึ่ง จะติด แอล อี ดี ดี สอง นะครับ จะติด เมื่อผ่านมาที่ ดี หนึ่ง จะทำให้ แอล อี ดี สอง ดับ และจะแสดงจำนวนคนว่ามีคนออกหนึ่งคน ทำให้เรารู้ว่ามีจำนวนคนเข้าออกในห้องสมุดมีกี่คนนะครับ โดยจะมีคนเข้า ถ้าคนเข้าไปเรื่อยๆก็จะนับ ถ้ามีคนเข้าไปเรื่อยๆก็จะนับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ จะเป็นจำนวนสองคนนะครับ สามคนนะครับ สี่คนนะครับ และจำนวนคนออกนะครับ จำนวนคนออกนะครับ จะมาสองคนนะครับ สามคนนะครับ สี่คนนะครับ ถ้าเราอยากบันทึกค่านะครับ เราก็แค่กดปุ่ม บันทึกนะครับ กดไปเลยครับ แอล อี ดี ดี หนึ่ง จะติดนะครับ ค่าก็จะค่าในนี้ก็จะจำใน อี พรอม นะครับ เมื่อเรา ปิดไฟ ถ้าเราเปิดไฟมาครั้งแรก มันก็จะ แสดงผลค่าที่เราจำไว้ครั้งแรกคือ สี่สี่ นะครับ ครับ ผมก็ขอจบการพรีเซนต์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ